การนำเสนอผลงานเพื่อขอรับการพิจารณาโล่ประกาศเกียรติคุณศิษย์เก่าดีเด่น ปีพุทธศักราช 2567 ด้านผู้ประสบความสำเร็จในการเป็นผู้ประกอบการเจ้าของธุรกิจ นายวสุ พรประสิทธิ์ ศิษย์เก่าแม่โจ้รุ่น 48 สาขาบริหารธุรกิจเกษตร ที่อยู่ปัจจุบัน 13/15 หมู่ที่ 6 บ้านกล้วย ตำบลตะกุด อำเภอเมืองสระบุรี จังหวัดสระบุรี ซึ่งเป็นที่ตั้งของวสุรีสอร์ท ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ประวัติการศึกษา ประกาศนียบัตรวิชาชีพ วิทยาลัยเกษตรกรรมนครราชสีมา ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วิทยาเขตเกษตรพระนครศรีอยุธยา ปริญญาตรี สถาบันเทคโนโลยีการเกษตรแม่โจ้ อาชีพ และประวัติการทำงาน อดีตถึงปัจจุบัน 2528 ถึง 2532 พนักงานเกษตรครบวงจร บริษัทในเครือเจริญโภคภัณฑ์ 2532 ถึง 2533 ผู้จัดการสหกรณ์โคนมปากช่อง 2533 ถึง 2534 พนักงานสินเชื่อธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน 2534 ถึงปัจจุบัน เจ้าของกิจการวสุรีสอร์ท ซึ่งอยู่ในอำเภอเมืองสระบุรี ที่มีโรงแรมที่พักจำนวน 48 แห่ง ในช่วงที่เกิดภาวะวิกฤตโควิด-19 มีสถานประกอบการใหญ่ๆ หลายแห่งต้องปิดตัวเองหลายแห่ง และประกาศขายกิจการ แต่วสุรีสอร์ทสามารถที่จะปรับการบริหารงาน ให้สถานการณ์ดำเนินกิจการต่อไปได้ และบริหารกิจการจนประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ การเข้าร่วมกิจกรรมกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ และสมาคมศิษย์เก่าแม่โจ้ ร่วมให้การต้อนรับทีมฟุตบอลแม่โจ้ โดยมีนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย มาดามแป้ง ให้เกียรติมาร่วมแสดงความยินดี การเข้าร่วมกิจกรรมกับชมรมศิษย์เก่าแม่โจ้ระดับภาค ร่วมให้การต้อนรับและสนับสนุนทีมนักปั่นคืนสื่อเพื่อรับบริจาคจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ การเข้าร่วมกิจกรรมกับชมรมศิษย์เก่าแม่โจ้ ระดับจังหวัดสระบุรีและอีกหลายกิจกรรม ร่วมงานกิจกรรมของชมรมศิษย์เก่าแม่โจ้จังหวัดสระบุรี และให้การสนับสนุน วสุรีสอร์ทเป็นสถานที่ในการจัดกิจกรรมของชมรมในหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมา ความสำเร็จในสาขาอาชีพ และผลงานดีเด่นเป็นที่ยอมรับในสังคม ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณเป็นศิษย์เก่าดีเด่น คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ปีพุทธศักราช 2564 เป็นผู้ที่ทำคุณประโยชน์ต่อสังคม สาธารณชน และประเทศชาติ เข้าร่วมกับองค์กรเครือข่ายการมีส่วนร่วมภาคประชาชนตามรัฐธรรมนูญ จังหวัดสระบุรี ในองค์กรสาธารณประโยชน์ ในตำแหน่งกรรมการบริหารขององค์กรเครือข่ายการมีส่วนร่วมภาคประชาชนตามรัฐธรรมนูญจังหวัดสระบุรี ได้ปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2553 ซึ่งเป็นผู้สมควรได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณศิษย์เก่าดีเด่นปี 2567 ด้านผู้ประสบความสำเร็จในการเป็นผู้ประกอบการเจ้าของธุรกิจ กราบสวัสดีและขอบพระคุณค่ะ